สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำ วันนี้นะคะยายจะพาทุกคน มาดูต้นฤาษีต้นที่สูงยืดยาวนะคะ ไม่เป็นพุ่ม และจะพาทุกคน มาทำให้ต้นที่สูงยาว กลายเป็นต้นที่เป็นพุ่มนะคะ ยายมีตัวอย่างต้นที่เป็นพุ่มแล้วและต้นที่ยาวยืดไม่เป็นพุ่ม เพื่อจะมาทำการทดลองให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนก็สามารถทำได้ค่ะ โดยวิธีง่ายๆค่ะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ยุ่งยากค่ะ ถ้าท่านใดที่มีต้นฤาษีที่เขาไม่เป็นพุ่ม เป็นต้นยืดนะคะ ก็มาทำตามยายเลยค่ะ ยายใช้เพียงมีดอย่างเดียวค่ะ โดยการที่ ที่มีต้นฤาษีที่เป็นต้นที่สูงยาวนะคะ ไม่เป็นพุ่ม ยายก็จะทำการตัดค่ะ วิธีการตัดก็ไม่ยากค่ะ ใช้มีดคมๆนะคะ ตัดไปที่ใกล้ๆกับข้อของฤาษีผสมค่ะ ทำไมถึงต้องตัดให้ใกล้ๆข้อเพื่อ ลดปัญหาการที่ต้นฤาษีจะเน่าเสียค่ะ และทีเด็ดของยายก็คือ ยายจะใช้เป็นปูนแดงนะคะ ทาที่แผลของต้นฤาษีเลยค่ะ เพราะว่าต้นฤาษีนี้เป็นต้นไม้อวบน้ำค่ะ เนี่ยต้นที่เราทำการตัดเมื่อกี้นะคะ เขาจะมีข้อหลายข้อมากเลย สามารถที่จะทำให้ต้นฤาษีต้นนี้กลายเป็นพุ่มและต้นใหญ่ สวยมากค่ะ เพราะว่าต้นเขาจะสูงมากแล้วและมีข้อหลายข้อค่ะ มีถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกข้อเลยนะคะ เขาก็จะ เป็นต้นใหญ่เลย และอีกตัวหนึ่งเขาจะไม่ยาวเท่าอีกต้นหนึ่งนะคะ เราก็จะตัดให้เหลือประมาณต้นนี้จะตัดให้เหลือประมาณสามข้อนะคะ สามข้อก็ จะได้ต้นกิ่งใหม่ที่เกิดมาประมาณหกกิ่งนะคะ แต่ก็ยังน้อยกว่าต้นแรกนะคะ มาดูเคล็ดลับค่ะ ทำไมยายถึงต้องใช้ปูนแดงทาแผล เพราะว่าต้นฤาษีของเรานั้นเป็นไม้อวบน้ำค่ะ เป็นไม้อวบน้ำ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหน้าฝนค่ะ เขาจะอม อมน้ำเยอะ ถ้าเราตัดเรามันมีสิทธิ์ที่จะเน่าตายได้นะคะ นี่คือตัวช่วยค่ะ ตัวช่วยอย่างดีเลยค่ะ จะทำให้แผลของฤาษีผสมของเราไม่เน่าตายนะคะ ช่วยได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะว่าต้นฤาษีช่วงนี้เขาจะอมน้ำค่ะ นี่คือต้นที่ที่ยายทำการตัดแล้วเขาแตกกิ่งมาคือกิ่งออกมาเยอะมาก แล้วเป็นพุ่มสวยมากค่ะ ต้นนี้ยายไว้แค่สองข้อแค่นั้นเองค่ะ แต่เขาสามารถที่จะแตกกิ่งออกมาเป็นสี่กิ่ง แล้วก็กิ่งเล็กๆตามมาอีกเพียบเลยค่ะ ต้นนี้ก็เพิ่งตัดไปค่ะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ กำลังจะแตกพุ่มค่ะ ถ้าท่านใดที่มีต้นฤาษีที่สูงยาว ก็สามารถที่จะมาทำตามยายได้ค่ะ โดยวิธีง่ายๆค่ะ และกิ่งที่เราตัดมาเราก็สามารถที่จะนำไปปักชำได้ค่ะ ซึ่งจะปักโดยวิธีปักชำนี้กิ่งนี้จะมีความยาวและมีหลายข้อ สามารถที่จะนำไปปักชำทั้งกิ่งใหญ่ได้เลย หรือว่าท่านใดอยากมีต้นฤาษีจำนวนเพิ่มก็ตัดเป็นข้อๆเลยค่ะ ข้อดีของการตัดเป็นข้อๆก็จะได้ต้นฤาษีที่เพิ่มขึ้นมากค่ะ หลายต้นเลยค่ะ วันนี้ต้นนี้กิ่งนี้ยายจะตัดเป็นสาม สามต้นนะคะ ตัดแค่สามข้อค่ะ ยายก็จะได้ต้นฤาษีเพิ่มขึ้นมาเป็นสามต้นค่ะ และกิ่งนี้จะเป็นกิ่งสั้นค่ะ จะไม่ยาว ยายก็จะใช้ไปปักชำแค่กิ่งเดียวค่ะ ก็จะได้ต้นเดียวค่ะ เราก็จะได้ต้นฤาษีผสมที่เป็นพุ่มสวยงามไว้ชื่นชมนะคะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำตามได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ